เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝนตกช่วงบ่ายนะคะ เอฟ ซี ฝนตกแล้ว ดีใจนะ ดีใจนะ ต้นไม้ ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้ ฝนมาตก ฝนมาตก อ่า อยู่ๆก็ตกเลยนะ เอฟ ซี เนาะนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย วู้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  ฝนตกแล้ว โอ้ดีใจมากเลยนะ นี่ค่ะ บรรยากาศครึ้มนะคะ วันนี้นึกว่าแต่พายุไปแล้วนะฮะ พายุยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ ตอนนี้ พายุยังอยู่กับเรา อู้ ดอกปอเทืองได้ ดอกปอเทืองได้น้ำแล้ว ดอกปอเทืองได้น้ำแล้วท่านผู้ชม ไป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  ไปดูดอกปอเทือง ไปดูดอกปอเทือง ฝนตกแล้ว อืม พาทุกคนพา เอฟ ซี ไปดูดอกปอเทือง หลังจากฝนตก ว้าว สวยมาก สวยมากเลยนะคะ ดอกสีเหลืองอลาม โอ้ ฝนตกอีกต่างหาก ว้าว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  ว้าว ฝนตกแล้วดีใจมากเลย โอ้ ว้าว บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศฝนตกเด้อ เอฟ ซี ว้าวว้าว ดอกปอเทือง มีน้ำแล้ว วู้วู้ โอ้ นู่นนะฮะ ได้น้ำเต็มที่เลยตอนนี้ วู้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 นะคะ พอดีเขากำลังแห้งพอดีเลย นะ ฝนตกมา โอ้ยดูนะนี่ พื้นกำลังแห้งเลยนะ ได้ดอก ได้น้ำแล้ว ได้น้ำแล้วท่านผู้ชม โอ้ย ขอบคุณท่านเทพเทวดานะฮะ นะ ดอกปอเทืองจะได้แบบว่าสดชื่นหน่อยเนาะ นะคะ เพราะว่าเขาแห้งนะฮะ เอ่อ ดินแห้งนะฮะ โอ้ย ฝนตกมาปุ๊บดินนะคะ เขาเรียกว่าชุ่มชื้นเลย กลิ่นหอมนะ นะ เวลาฝนตกดินก็จะ หอมเตะจมูกเลยนะคะ ว้าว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  พา เอฟ ซี มาดอกปอ มาดูดอกปอเทืองยามฝนตก นี่นะคะทุกคน วัวน่าจะเข้าคอกแล้ววัวนะคะ วู้นะ อ่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศฝนตกต้นไม้ ได้รับน้ำฝนแล้วนะคะ ทุกคน อุ้ยดีใจไม่รู้จะดีใจยังไงทุกคนนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ว้าว สุดยอด สุดยอด นี่นะ <chuckles> พอดีฝนตกนะ พอดีเราแพ็คน้ำปลาร้าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นะ แล้วพอดีฝนตกพอดีเลยนะ ชื้นชุ่มฉ่ำเลย โอ้ สวยงาม สวยงาม สวยงามนะ ดู ยิ้มเลย ยิ้มเลย ดอกปอเทืองยิ้มเลยนะคะ ว้าว สวยจัง สวยจัง นี่นะคะ ฝนตกแบบไม่รู้ไม่ทันตั้งตัวนะคะทุกคนนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตากผ้าด้วยเนาะ อ่า ไม่งั้นคงวิ่งเก็บผ้ากันระวีระวาดเลยกันทีทีเดียวนะคะ อ่ะ อ่ะ โอ้ย ดูสดชื่นเลย สดชื่น ว้าว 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 ต้นไม้องค์ปู่ในสวนหย่อมนะ ต้นไม้เราไม่ต้องรดน้ำแล้ววันนี้ดีใจมากเลยนะคะ แล้วต้นไม้ที่อยู่ เอ่อ ที่ ที่ดินแอนแอนด้วยนะคะ อ่า เขาก็ได้รับน้ำด้วยนะคะ ดีใจมาก ว้าว สวยจัง สวยจัง นี่ค่ะ ทุ่งปอเทือง นะ เอฟ ซี มาก็มาถ่ายรูปได้นะคะ พี่หมวยมาถูกช่วงพอดีเลยนะคะ พี่หมวย พี่สาวเรานะ มาถูกช่วงพอดีเลยนะ ดอกปอเทืองกำลังออกดอกสวยงามเลยนะคะ นานฝนตกชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ เออ ก็ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้ตอกไม้ เอ่อ ดินมันโดน ดินมันโดนน้ำเนาะ นะ เราก็จะได้ตอกนะ เอ่อ ตอกไม้ที่เราจะปักท่อลงไปนะคะ ตั้งท่อนะคะ อ่า ก็คือแบบไม่ต้องรดน้ำ เอ่อ ฝนตกพอดีเลยนะ เราก็จะได้ตอกดินง่ายๆหน่อยนะคะ ว้าว สวยมากนี่นะคะ เหลืองอลามเลยนะ บางทีก็ต้นสูง บางทีก็ต้นนะ เล็กๆบ้างนะคะ อ่า อ่า ตรงนั้นมุมนั้นสวยมากเลย ต้นสูงนะคะ จ้ะ อ่า ตกมาเลยจ้า ตกมาเลย ตกมาเลยจ้า ว้าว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  สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกคน สวยมากๆเลย ได้อะไรแม่ ได้อะไร โอ้ อ่า ชาวบ้านก็ไปสวนมาเปียกฝนเลยทีเดียว นี่นะคะ ต้นไม้ได้ความชุ่มชื่นร่มรื่นนะคะ อู้ ดีใจมากเลยนะคะ ดีใจมาก ต้นไม้ได้ ได้น้ำแล้ว อืม เนี่ย ดอกปอเทือง สดชื่น ต้นไม้ก็ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็ได้รับความสดชื่นด้วยนะคะ นี่ ทุกคน ว้าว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  นี่ค่ะ บรรยากาศนะ บรรยากาศที่วังปูนะ เอฟ ซี ฝนตก ฝนตก ฝนตกนะ อ่า ฝนตกนะ นะ ได้รับน้ำชุ่มชื้นแล้วนะ นี่นะคะ เราไม่ต้องรดแล้วนะทุกคน ไม่ต้องรดน้ำแล้ว อุ้ยดีใจ ดีใจ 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 ดูนะ ดอกไม้ต้นไม้ยิ้มเลยนะฮะ ยิ้มนะคะ อู้ ดอกสวยมากเลย ดอกเฟื่องฟ้าสวยมากเลยทุกคนดู นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะ นะ ต้นไม้ก็กำลังแบบ หืม นี่นะคะ ได้น้ำนะ ถึงแม้ฝนจะไม่ตกหนัก แต่อย่างน้อยก็ได้ตก ก็ยังดีเนาะ นะคะ ต้นไม้ในสวนหย่อมก็จะได้ชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำนะคะ อืม นะ เมื่อเช้าเอเลนก็ยังไม่ได้ไปรดทางนู้นนะ ฝนตกมาพอดีเลยนะ ไม่ต้องรดนะทุกคน นี่นะคะ ในสวนหย่อมเนาะ นี่องค์ปู่เล่นน้ำแล้วนะคะ อ่า บรรยากาศดีมากเลย นะ ดอกปอเทืองก็โอ้โหดู ได้รับน้ำนะ อมฤตเลยดู นะ เย็นชุ่มฉ่ำเลยไหมจ๊ะ นะ ดอกกุหลาบก็สวยมากเลยดู ว้าว งามงามดอกกุหลาบ นะ อ่ะ บรรยากาศนะ เอฟ ซี อ่ะ อ่า เขาเรียกว่า หลังจากที่เราแพ็คน้ำปลาร้าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็มาพักนะคะ มาพักเนาะ เพราะว่าออเดอร์เราจัดส่งไปแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้แอดมินก็เดินทางกลับกกอกแล้วนะคะ จ้ะ อ่า นี่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่ตกหนัก แต่อย่างน้อยก็ได้ตกนะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นไม้นะคะ อ่ะ ฝากชมคลิปนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ